มันจะเหมือนกับสุดซอยจำปากผมไว้วันนี้ที่จุดไม่ติดนะ
รอการข้ามขั้ว
รอวันข้ามขั้วข้ามขั้ววันไหนนะเต็มท้องถนนแล้วเอากันไม่อยู่
ค่ะ
คุณเศรษฐาบอกมีลุงไม่มีผมและคุณอุ๊งอิ๊งก็ให้ความเห็นชอบด้วย
ค่ะ
ว่าจะต้องไม่จับมือกับพรรคของลุง
ครับ
แปลความกันว่าเงื่อนไขไม่ได้แตกต่างไปจากพรรคก้าวไกลเลย ดังนั้นเนี่ยนะครับ การจะข้ามขั้วโดยไม่มีก้าวไกลเนี่ย การที่จะหลีกพลังประชารัฐ นะครับยากมากรวมไทยสร้างชาติอาจจะถูไถอะไรไปได้แต่ว่าด่านพลังประชารัฐจะเป็นด่านที่สำคัญ
อืม อืม
สองก็คือว่าวุฒิสภา
ค่ะ
ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าวุฒิสภาเนี่ยเขามาจากไหน ใครเป็นคนแต่งตั้งเขา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เอาพรรคของลุงเนี่ยก็จะไม่ได้วุฒิสภาเอาพรรคของลุงก็ผิดสัจจะวาจา
ค่ะ
นะครับจะอ้างว่าประเทศเศรษฐกิจต้องแก้ไขก็ขนาดพลเอกสุจินดายังร่ำไห้จำเป็นเสียสัตย์เพื่อชาติคนไทยก็ยังไม่ยอมเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์มันจึงบีบรัดมาก
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่า พรรคก้าวไกลณขนาดนี้ผมเชื่อว่าเขาคงคิดจบแล้ว
ครับ
ค่ะ
ความเป็นจริงวันนี้ผมพยายามเสนอผ่านคุณพิธาไป
อา
แต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับว่าวันนี้ควรใช้โอกาสสุดท้ายช่วงรอศาลรัฐธรรมนูญ ลุกขึ้นก็คือหมายความว่าเมื่อมีการเสนอตัวเองตัวเองก็ถอนเลย
อ๋อ
แล้วก็เสนอคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับการถกประเด็นเรื่องมาตรา 41 151 ข้อบังคับทั้งสองมาตราเนี่ยก็ไม่จำเป็นและก็สง่างามด้วย
อ๋อ
นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการผูกมัดไม่ให้มีการย้ายขั้วสลับข้าง
เป็นข้าวต้มมัดอย่าง
ค่ะ
เพราะว่าการย้ายขั้วเนี่ยที่มันจุดหักเหใหญ่
ที่ว่า
มันจะเหมือนกับสุดซอยจำปากผมไว้
อืม
เวลานี้ที่เรียกว่าด้อมส้มเขายังจุดไม่ติดเหมือนไม้ขีดยังเปียกอยู่
ค่ะ
แต่ว่าวันไหนที่พรรคเพื่อไทยข้ามขั้วไปจับมือกับพลังประชารัฐหรือว่าพรรคอื่นใดเนี่ยไม้ขีดก็จะแห้ง
ครับ
แล้วไปเร็วเหมือนไฟลามทุ่งเหมือนตอนคุณสุเทพเทือกสุบรรณ จัดรายการผ่าความจริงเป็นปีๆนะคนก็หลักพัน
อืม
เต็มที่แล้วก็มากที่สุดแต่ทันทีที่มีสุดซอยคนเพิ่มขึ้นเป็นพันเท่าเป็นหมื่นเท่าเห็นไหมว่ากระแสความรู้สึกเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เวลานี้จุดหักเหของสถานการณ์
ค่ะ
ในฐานะผมทั้งเป็นทั้งคนในสภาและนอกสภากันมาเนี่ยจับอารมณ์ออกเลยว่าวันนี้ที่จุดไม่ติดนะ
รอการข้ามขั้ว
รอวันข้ามขั้วข้ามขั้ววันไหนนะเต็มท้องถนนแล้วเอากันไม่อยู่
ค่ะ
อืม
ที่บอกว่ารีบจะต้องมีรัฐบาลรีบไปจัดรัฐบาลแต่ว่าจะปกครองไม่ได้ตั้งแต่วันแรก
อา ค่ะ
นะครับคนก็เต็มท้องถนนพอเต็มท้องถนนเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดไม่ใช่เฉพาะด้อมส้มนะ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยที่เขาทนพฤติกรรมนี้ไม่ได้เขาก็ออกไปและแน่นอนที่สุดผู้ชุมนุมก็จะพูดเรื่อง112 ประชาชนอีกซีกหนึ่งก็ทนไม่ได้ก็ออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นประชาชนสองซีกเลยทีนี้ถามว่าใครจะออกมาทีนี้
อืม
มันก็จะจบลงแบบ22พฤษภาคม57 แต่ว่าระหว่างทางมันสูญเสียมากมาย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ